456 Channel
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ชาแนล เลยนะครับผมในเราก็อยู่กับค่าย AMB Fox แปะแปะเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันเกมกระปอมเนาะครับพี่น้องเนาะทุนหมื่นจ้องนะครับเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่เบ็ด200เลยแล้วกันนะครับผมนะ80รอบเงาๆเฮ้ย ไปครับผม ก็มาเล่นเกมอันเกมกระปอมเนาะครับพี่น้องเนาะเอาอันดับแรกก็สวัสดีนะครับผมนะก็มาแล้วนะครับผม ล่าโบนัสเบ็ด200ซัดๆเน้นๆยาวกันไปนะครับก็ เสียงอ่อยๆก็ขออภัยทีเด้อนะครับก็ เป็นร้อนในนะครับมื้อเช้านี้อัดคลิปบ่ได้เลยนะครับผมจะเจ็บกกลิ้นแหงนะครับ <laughs> ล่าโบนัสเกมกระปอมนะครับ ที่หายไปเมื่อเช้าก็นี่ละนะครับผมนะเจ็บกกลิ้นนะครับผมเป็นร้อนในตรงลิ้นนะครับว่าสวยงามจอมจะไปว้าบังเต็มเครื่องครับผมมีเมื่อว้ายบังเต็มเครื่องครับผมขออีกแน่ขออีกแน่ไม่ปักเข้าไปนะครับขออีกแน่ เรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆนะครับ บางนี้ก็รางวัลก้อนโตนะครับผมนะสวยงาม เปิดประเดิมมาดีนะครับผมสำหรับเกมอันกระปอมนะครับก็แจกดีอยู่นะครับเพราะมันเป็นเกมคอมโบนะครับแล้วก็มีตัวคูณให้พร้อมนะครับผมนะ ถ้าคอมโบหลายๆดีๆเนี่ยก็เต็มเครื่องคือการเด้อนะครับผม โอ้ขอไปนะครับ เอาเงียบกริบเลยครับพี่น้องเอ้ยไปใส่น้อสงสัยแลนเข้าป่าไปแล้วนะครับผม <laughs> สวยบตะนั่งครับบตะนั่ง ยังไม่มานะครับผมนะสงสัยยังจะไม่เข้าที่นะครับผมสงสัยยังจะไม่ออกจากป่านะครับผมนะ ใส่นอตัวกระป๋อมข่อยเอาไว้แตกไว้แตกไว้แตก ไว้แตกไว้แตกไว้แตกเอาแล้วไงบ้างนี่เตะเฮ้ยไว้แตกสามไว้แตกสามบางนี่บางไงว้ายเตะเครื่องสิครับผม เรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆนะครับโอ้บางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ย สวยสวยสวย สวย บตะนั่งบตะนั่ง ตอนนี้ก็ พอมีกำไรต้อๆแต๊ดๆมาอยู่นะครับผมนะยังบ่ถือว่าเงียบปันใดนะครับผมแต่ว่าโบนัสของเรายังเงียบกริบนะครับผม ก็คือแบบมันเว้าแห้งบ่ได้นะครับผมก็คือแบบ มันสะเทือนกกลิ้นแห้งนะครับผม มันฮิตอยู่แต่ข่อยผู้เดียวนี่แหละอันร้อนไหนเนี่ยเป็นอยู่แต่ผู้เดียวนี่แหละ <laughs> เอาแล้วไงจังหวะนี้ได้ลุ้นนะครับผมนะ scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะมันบวกนะอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งตัวอึ๊บ โอ้ประมาณนะครับผม หา scatter มาได้ลุ้นแล้วนะครับผมนะ ก็น่าจะมาไวๆนะครับผมเบิ่งจากสถานการณ์แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ดูดเอาดูดเอานะครับ แต่พอเป็นอย่างเขาแตกบางไงมานะครับผมพอสู่ได้อยู่นะครับ เอาแล้วไงวายแตกจังหวะนี้ได้ไส้อยู่ครับผมปักเข้าไปนะครับวายแตกอีกแล้วพี่น้องไม่เต็มเครื่องครับผมมีเมื่อไม่กับปักเข้าไปนะครับขออีกนะขออีกนะ ไม่ปักคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่ง เรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆบางนี้กับรางวัลก้อนตัวนะครับผมนะ5,000หวานเตียบเลยนะครับพี่น้องเอา สาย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  เฮ้ยเดี๋ยวให้ข่อยซ้อมเปลี่ยนร้อนนะก่อนนะครับผมตะโคกโคกคากเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็สงบเสงี่ยมนะครับคือเป็นร้อนในนะครับแต่ถ้าชอบสไตล์ว่าวค่อยๆจังสีนะครับก็บอกเลยเด้อนะครับผมนะบ่ต้องตะโคกโคกคากนะครับเอาแบบ ธรรมดาธรรมดาจังสีก็ได้นะครับอะไรข่อยก็พากเป็นอยู่เด้นะครับคือไปแบบเยินๆ บ่ต้องแบบเวอร์วังอลังการนะครับอันนี้คือแบบพากไปเรื่อยๆเว้าไปเรื่อยๆนะครับผม สไตล์แบบนิ่มๆนวลๆอ่อนหวานนวล <laughs> แล้วก็ที่ว่ามันว่ามัน4 5 6อีกละที่ ไว้แตกไว้แตกโอ้ เว้ยตั้งไว้80รอบมันก็สิเอา80รอบอีดีสันบ่เดี๋ยวนี้เฮ้อ เดี๋ยวทีหลังเราขอที่ไปตั้ง10รอบพี่น้องมันจะได้เข้าไว้นะครับผม ตั้งไว้80มันก็จะหมุน80เลยเอ้ามาจังหวะนี้จะลงไม่ลงนะครับผมอีกหนึ่งตัวโอ้ยยังได้ลุ้นต่ออยู่ครับพี่น้องเอ้ยหัวใจเต้นตึ๊บๆนะครับผมหลุนเลยไม่เอ่ยอึ๊บอึ๊บตึ๊บตึ๊บยังได้ลุ้นต่ออยู่นะครับผมหัวใจเต้นตึ๊บตึ๊บอีกแล้วนะครับผมลุ้นเถอะอีกหนึ่งตัวแล้วมั้ย เอาเรียบร้อยครับผมมาแล้วนะครับผมนะ scatter ของเฮานะครับ อ่ะก็ได้มา4 scatter นะครับก็เปลี่ยน spin พี่น้องเอ้ยป้าเดียวเองมันก็เข่าประมาณนี้ครับผม4 scatter นะครับ ก็ยังว่าแหละเนาะเกมไอ้กระปอมนะครับมันก็อยู่ที่ spin นะครับ spin หลายเท่าไหร่แห่งดีนะครับ อาจจะเพิ่มอีก1 spin นะครับ ช่วงแรกๆก็สะสมตัวคูณก่อนครับผม ทุกหมุนมีเพิ่มตัวคูณนะครับ ปักเข้าไปนะครับมาขบวนตัวนั้น น่ะเห็นป่ะมันยังไม่ไหลเลย <laughs> ขบวนตัวนั้นบางทีไอ้เครื่องครับผมมีเมื่อไม่ปักเข้าไปนะครับผมขออีก เรียบร้อยครับผมรางวัลแบบเบิ่มๆบางนี้กับรางวัลก้อนโตนะครับผมนะสวยงามเห็นไหมเล่นซี่เมียครับผมเลย ฮะ spin ยังเหลืออยู่ครับพี่น้องพอได้ลุ้นอยู่นะครับ คูณ7รอเต็มเครื่องขอบึมบึมเวอร์วังอลังการงานสร้าง <laughs> ขอแบบช็อตใหญ่ๆเน้นๆโอ้ มันคือเงียบเท่าไหร่ครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วปักก็ไปไว้แตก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  สวยไว้แตกไว้แตกไว้แตกเอาเคมาก็เต็มเครื่องสิครับผมไม้ก็สวยงามเอาไว้แตกได้ใส่บ่ได้ใส่เต็มจอเลยนะครับเต็มเครื่องครับผมเน้นๆเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆนะครับโอ้บางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องมันอีกสี่แหม่นะครับผมนะ อีกหนึ่ง spin นะครับผม คูณ10กับ1 spin สุดท้ายว่ายังไง เงียบกิ๊บตูมเดียวพี่น้องได้ตูมเดียวอีกแล้วนะครับผมนะอ่ะจบไปที่ 55,000นะครับก็ประมาณ200กว่าเท่านะครับตูมเดียวครับผม <laughs> โบนัสตูมเดียวอ่ะโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมกับเกมอันเกมกระปอมนะครับอ่ะทุน 12,000นะครับผมนะก็ฟาดมา 96,000แบบเน้นๆเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับเกมกระปอมนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวอื่นกันดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็แยกย้ายกันครับผมบ๊ายบาย